ครับท่าน อยู่กับร้านช่างจ๋องโมดิฟาย วันนี้จะพามาดู รถคันนี้นะครับเป็นรถตัวใหม่ อันนี้เป็น Toyota Hilux Camp นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งรถคันนี้มันไม่มีเครื่องเสียงนะครับแล้วก็ ไม่มีระบบ ชุดเซ็นทรัลล็อกประตูมานะครับ อันนี้ลูกค้าก็ให้มา ทำการติดตั้งครับเป็น ชุดเครื่องเสียงนะครับเป็นจอ Android 9 นิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูในรถก่อนนะครับเดี๋ยวEP ถัดไปก็จะพาไปดูในอุปกรณ์ที่ตอนเรามาติดตั้งแล้วนะครับ คือต้องเปิดประตูมันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ในชุดนี้นะครับ ก็จะไม่มี ดอกลำโพงนะครับตรงประตูนะครับ ซึ่งเขาทำมาจะเป็นดอกลำโพง น่าจะ3 นิ้วนะครับอยู่ตรงคอนโซลด้านบนนะครับ ก็จะมี2ข้างก็จะเป็น2ดอก ส่วนคอนโซลตรงนี้นะครับมันสามารถจะใส่จอเป็นจอ7 นิ้วได้แล้วก็เป็นจอ9 นิ้วได้นะครับอันนี้ลูกค้าเลือกที่จะใช้เป็นจอ Android 9 นิ้วนะครับพร้อมหน้ากากตรงรุ่นนะครับ ก็คือไม่ต้องแก้ไขดัดแปลงในชุดนี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวตอนติดตั้งเสร็จแล้วยังไงผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีในชุดของ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ คือรุ่นนี้นะครับ มันจะต้องล็อก ฝั่งโน้นก็ล็อกด้วยตัวเองนะครับฝั่งนี้ก็ล็อกด้วยตัวเอง เวลาเราล็อกรถนะครับเราล็อกกุญแจฝั่งเดียวฝั่งนี้มันจะไม่ล็อกด้วยนะครับ นี่ลูกค้าก็ให้ทำการติดเซ็นทรัลล็อกไปพร้อมเลยนะครับ ก็จะมีติด sub box นะครับตัวหนึ่งลูกค้าเอาของมานะครับก็จะติดไว้ใต้เบาะ แล้วก็จะซื้อ ทำเป็นซาวตรงนี้นะครับเพิ่มแล้วก็ใส่ดอก6 นิ้วตรงนี้นะครับ แล้วก็จะต่อเข้ากับ3 นิ้วตัวนี้เป็นดอก surround แล้วก็เสียงแหลมก็จะวาง บนตะแกรงตรงนี้นะครับให้มันดูเข้าทรงและสวยงาม มันก็จะได้ครบนะครับทั้งเสียงแหลมเสียงกลางแล้วก็ตัวข้างๆนี้จะกลายเป็นกลางออก mid low นะครับแล้วก็มีซับวูฟเฟอร์ตรงนี้นะครับ ด้านในก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงตอนที่เราติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับพร้อมกับ ชุดรีโมทสั่งปิดเปิดประตูนะครับ ซึ่งในชุดการล็อกประตูนะครับจะทำเป็น ระบบสั่งจากฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งคนขับ คือถ้าฝั่งโน้นเปิดล็อก ฝั่งนี้ก็เปิดล็อกด้วย นะครับ ถ้าฝั่งโน้นกดปิดล็อก ฝั่งนี้ก็ปิดล็อกด้วยนะครับ ถ้าเราใช้มือเปิดนะครับ แต่ถ้าเราสั่งด้วยรีโมทคอนโทรลก็คือกดที่รีโมทได้นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เขาไม่มีสวิตช์เพื่อที่จะกดปิดเปิด ตัวล็อกประตูนะครับ เราก็เลยต้องใช้เป็นระบบ 5 สายสั่งงานจากฝั่งโน้นนะครับมา ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาได้ดูกันอีกทีนึงตอนที่รื้อนะครับ จากร้านช่างจ๋องโมดิฟายนะครับ ตัวนี้ใหม่ล่าสุดครั้งแรกที่รื้อ มาดูกันครับ ครับนี่ก็ทำการเดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงกลางมันจะเป็นช่องล้ออะไหล่นะครับ แล้วก็จะติดไปตรงนี้ ไฟถอยรุ่นนี้จะมีแค่ฝั่งนี้นะครับ อีกฝั่งนี้มีมานะครับ แต่ว่าไม่ได้เจาะใส่หลอดนะทำมาเท่มาก อันนี้ก็จะติดไว้ฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าไว้ตรงกลางไม่ได้ เพราะมันจะ ปิดรูนี้ รูคันล้ออะไหล่นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้ากันนะครับ กล้องกว้างนะครับ ที่ผมเอารองเท้าวางไว้นี่นะครับ คือประมาณ ในรัศมีที่หยุดได้แล้วตรงนี้นะครับ ประมาณ 50 เซนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเวลาใส่เกียร์ถอยกันนะครับ ภาพชัดเจนดีนะครับ กล้องตัวนี้ 650 บาทนะครับ ถ้าตัวละพันกว่ามันก็จะมีอินฟราเรดในตัว อันนี้เราก็จะใส่เกียร์ถอยนะครับ นี่นะครับเป็นเกียร์ถอย ก็ที่ผมวางรองเท้าไว้นะครับ ก็อยู่ตัวนี้ประมาณ 50 เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเรามองด้านข้างนะครับ กล้องมันจะออกกินไปด้านข้างเลยนะครับ คนอยู่ มุมท้ายของประตูมุมท้ายของรถก็จะมองเห็นนะครับ ก็นี่เอง ก็ชัดเจนดีนะครับ ก็เมื่อกี้พี่เขาเดินไปห้างประตูนะครับ เห็นไหม เขาเดินไปแล้วนะครับเนี่ยเขาเดินไปปุ๊บก็จะมองเห็นแล้ว ฝั่งนี้นะครับ โดยรวมก็โอเคครับผม ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็มารีวิวการตั้งเสียงนะครับเผื่อลูกค้าอยากจะไปเปลี่ยนเสียงเองนะครับ เข้ามาที่ Equalizer นะครับ ตอนนี้ผมปรับเป็น DSP นะครับ ถ้าลูกค้าจะปรับเสียงก็คือปรับเป็นตัวนี้นะครับ ASP นะครับ มันจะเป็น Equalizer มันจะปรับง่ายกว่า ครับอันนี้คือผมตั้งไว้ก็คือของผู้ใช้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะเลือกฟังก็กดตามนี้ได้เลย ก็คือค่ามันจะเปลี่ยน เสียงมันก็เปลี่ยนคอยดูปุ่มนะครับ พวกนี้มันก็จะเปลี่ยน เสียงก็จะเปลี่ยนตามนะครับ เราชอบเสียงไหนนะครับ แล้วก็กด เอาเสียงนั้นได้นะครับ แต่ว่านี้ผมตั้งไว้ในสไตล์ที่ คิดว่ามันโอเคสุดนะครับ พอเราตั้งอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็กดออกไปนะครับ เท่านั้นเองในการตั้งเสียงนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับนาฬิกาตั้งให้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวรอมาจับสัญญาณ Wi-Fi ของลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ ครับนี้ก็ ที่มันจะสะดุดหน่อยนะเพราะว่าเน็ตผมมันไม่แรงนะครับ แชร์ Wi-Fi ไปแล้วแทบจะ ไม่ดูไม่ได้เลยเพราะว่ามันแค่1 เมกเองนะความเร็วมัน
สู่ความรัก
อันนี้เปิดแต่เสียงกลางนะครับ
ให้เป็นคนรัก
อันนี้ถ้าเกิดเราเปิด sound box แล้วก็เปิดสวิตช์ตัวนี้
อยู่ในที่ลับๆไกลจากความรับรู้
ถ้าเราเปิดตลอดเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะเวลาเราดับเครื่องยนต์มันก็จะดับเส้นมันดับเองนะครับ
ตราหน้าว่าชู้ ก็ไม่ควรคู่พอกับคำว่า
สวัสดีครับอยู่กับร้านช่างจ๋องโมดิฟายนะครับ อันนี้เราก็จะมาดูหลังจากที่เราได้ติดตั้งระบบนะครับ เสร็จเรียบร้อยไปแล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลล็อกนะครับ ระบบเครื่องเสียง นะครับที่รถตัวนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Camp นะครับ ซึ่งเขาจะไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับ วิทยุก็ไม่มีนะครับ แล้วก็เซ็นทรัลล็อกก็ไม่มี แต่ว่าเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับ นี่ผมก็เอามาใส่เป็น ชุดเซ็นทรัลล็อกนะครับ พร้อมชุดปืนแล้วก็รีโมทนะครับ สั่งระยะไกลนะครับ ก็จะมาปลดล็อกกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกประตูนะครับ มันจะไปติด2ครั้งนะครับ ถ้าเราล็อกมันก็จะติดครั้งหนึ่ง แบบนี้นะครับ เหมือนรถทั่วไปนะครับ เหมือนที่มาจากศูนย์นะครับ อันนี้เราก็จะมาคลายล็อกกัน เข้าไปดูข้างในนะครับ ด้านในนะครับ ตัวนี้ก็จะ มีเพิ่มเติมหลายจุดอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เริ่มมืดแล้วแล้วเปิดแฟลชกัน ก็จุดแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นดอกลำโพงนะครับ ดอกลำโพงพร้อมกับชุดซาวนะครับ เพลงซาวนี้เป็นซาวของตรงรุ่นเลยนะครับ สั่งมาจากโรงงานตัวนี้เลยนะครับ เขามีมาจำหน่ายนะครับ เพียงแต่ว่าเขาไม่ติดมาเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับ ก็จะเป็น ทวิตเตอร์นะครับ ตรงนี้ สองข้างนะครับ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นด้วยนะครับ แล้วก็ จอนะครับ ตรงนี้ ของเดิมมันจะเป็นกล่องเก็บของนะครับ แล้วก็มาใส่เป็นจอตรงรุ่นนะครับ หน้ากากตรงรุ่นนะครับ ไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลยนะครับ ซื้อตรงรุ่นมาใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมี คันนี้ก็จะมีเดินสายกล้องนะครับ เก็บสายให้ลูกค้าใหม่ นะครับ เพราะว่าของเดิมลูกค้าเป็นเสียบ USB ลงมานี่นะครับ แล้วก็ซื้อเป็น หัวชาร์จเสียบบนสายขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็มี sub box หนึ่งตัวนะครับ อยู่ใต้เบาะเป็นของเดิมลูกค้านะครับ ของ Formula X นะครับ แล้วก็เดินนะครับ เก็บสาย ใส่ท่อกระดูกงูให้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ก็ดูคร่าวๆนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใต้เบาะแล้วอาจจะมองไม่ค่อยเห็น นี่นะครับ นี่ก็เป็นของลูกค้านะครับ ก็จะเป็น ท่อกระดูกงูทั้งหมดนะครับ เดินเก็บสายให้ ตรงหน้าแบตก็จะเป็นฟิวส์แล้วก็เป็นแผ่นอะคริลิก วางฟิวส์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมา ดู ระบบเซ็นทรัลล็อกกันนะครับ เริ่มจากที่ เดี๋ยวสตาร์ท อันนี้สมมติว่าเราเปิดรถมาแล้วเราขับรถนะครับ สตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ พอเราสตาร์ทเสร็จปุ๊บ ถ้าเราเหยียบเบรกมันจะล็อกทันทีนะครับ อันนี้คือล็อกแล้วนะครับ สองด้าน แล้วถ้าเกิดว่าเราจะลง ให้คนฝั่งนี้นะครับฝั่งข้างๆเนี่ยลงไปนะครับ โดยที่เรา ไม่ดับเครื่องนะครับ ถ้าดับเครื่องก็คือมันก็จะคลายล็อกทั้งสองข้างแบบนี้นะครับ ถ้าเราดับเครื่องยนต์นะครับ คลายล็อกทั้งสองข้างนะครับ ก็คือฝั่งนี้คลายนะครับ ฝั่งนู้นก็คลายนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ คนขับไม่ได้ลงนะครับเราเหยียบเบรกแล้วใช่ไหมครับ มันล็อกอยู่ แล้วก็ง้างตัวนี้นะครับ เพราะว่าระบบมันไม่มีปุ่มนะครับ ตรงนี้มีกองมาสักครู่นี้นะครับ มาต่อกันนะครับ ถ้ากรณีที่เราเหยียบเบรกแล้วนะครับ มัน ล็อกแล้วนะครับ แต่ว่าจะให้คนฝั่งโน้นลงนะครับ ก็ ง้างตัวนี้นะครับออกมานะครับ ฝั่งโน้นก็จะคลายล็อกนะครับ แต่ถ้า คนฝั่งนี้ลงไปแล้วนะครับ แล้วเราขับต่อนะครับ แล้วเราขับไปปุ๊บเราเหยียบเบรกมันก็จะล็อกเองนะครับแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า จะมีคนขึ้นอีกเราก็เปิดฝั่งนี้นะครับ อ้าขึ้นมานะครับ ฝั่งนู้นก็จะอ้าออกคลายล็อกนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เหมือนรถ โรงงานทั่วไปนะครับ เวลาดับเครื่องมันก็จะคลายล็อกเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันคลายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาดูที่เครื่องเสียงนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ ปิดเปิด sub box นะครับ คือ ทำไว้ในกรณีที่สมมุติว่า sub box มีปัญหานะครับ เราไม่อยากให้ไฟมันเข้าไปเลี้ยงแล้วก็ปิดมันไว้นะครับ ก็จะมีแค่ไฟตรงเข้ามานะครับ แต่ถ้าเราใช้งานตลอดแล้วก็เปิดให้มันดับพร้อมกุญแจนะครับ ดับกุญแจแล้วดับเครื่องปุ๊บหน้าจอมันดับเดี๋ยวมันก็จะดับตามนะครับอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับวิทยุมันติด นะแล้วก็ sub box มันก็จะติดตามนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะมีกล้องถอยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกล้องถอยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้องถอยนะครับ ด้านหลัง ซึ่งตอนนี้ด้านหลังผมทำงานตู้ลำโพงอยู่นะครับ ก็จะเห็นชัดเจนนะครับ กล้องตัวนี้นะครับกลางคืนนะครับ สว่างกว่าสายตาเรานะครับ คือสายตาเรามองออกไปมันไม่สว่างเท่าที่กล้องมันจับภาพได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาเราใส่เกียร์ถอยปุ๊บ มันก็จะติดมาที่จอถอยนะครับ ครับก็ สนใจนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับที่ร้าน ช่างจ๋องนะครับ Modify กิ่งแก้ว ซอย 17 นะครับอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เบอร์ 0864539209 นะครับ อยากจะเพิ่มเติมนะครับ ทักทายเข้ามาได้นะครับ อยากจะเปลี่ยนจอวิทยุรุ่นนี้นะครับ ราคาเท่าไหร่ทักมาสอบถามนะครับ ติดระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ เท่าไหร่นะครับ ทักมาได้นะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นคันแรกนะครับที่ทำแล้วมันอาจจะช้าตรงระบบสายนะครับ เพราะว่าเรายังไม่เคยสัมผัสกับในรถรูปแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น D-Max Vigo Revo อันนั้นคือเราทำมากัน หลายคันต่อหลายคันแล้ว อันนั้นมันจับทางถูกนะครับ ในเรื่องของสายไฟ ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าสายไฟไม่เหมือนทุกรุ่นนะครับ แต่แตกต่างออกจากเขาไปนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ หลังตรงนี้จะไม่มี จุดที่เราจะไปเช็คกล่อง หาสายได้เลยต้องมา ใช้ความชำนาญในการเช็คหาสายเอานะครับ กล่องฟิวจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ แต่ว่าอยู่สูงมากมองไม่เห็นนะครับ ต้อง ถอดคอนโซลออกถึงจะมองเห็นฟิวนะครับ ทีแรกผมหาอยู่นานไม่เจอนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับฝากระโปรงหน้า มาดูในชุดฟิวนะครับ ติดความเรียบร้อย ก็ ทะเบียนสวยนะครับ เดี๋ยวผมยกก่อน ตอนนี้ลูกค้าใส่เป็นโช้คค้ำมาแล้วนะครับ คือแต่งมาแล้ว พร้อมกับแม็กนะครับ แม็กยางแต่งมาเรียบร้อยนะครับ สีก็ดำดุดันดีนะครับ คันนี้ตรงนี้เขาน่าจะถอดออกหรือว่าไม่มีอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แล้วก็แผ่นกันความร้อน เราก็จะมาดูในสิ่งที่เราทำนะครับ ก็จะเป็นชุด เดินเข้าฟิวนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ ที่เราเดินสายไฟก็จะเดินใส่กระดูกงูนะครับ ตามตัวรองรับก็จะเป็นแผ่นอะคริลิกหนา 10 มิลนะครับ ยึดน็อตแน่นหนานะครับ เข้าไปเดินกระดูกงูทั้งหมดนะครับ สายไฟใช้เป็นทองแดงแท้ทั้งหมดนะครับ ที่เราเดินระบบนะครับ เพื่อความทนทานของ การใช้งานนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับผม